นี่คือคะแนน 34 เกมที่ผ่านมาใน 45 เกมครับ RRQ Athena Thailand ครับนำเป็นที่ 1 อยู่ครับตอนนี้ Bigetron จากอินโดนีเซียอยู่อันดับที่ 2 King of Gamer ครับ Thailand ครับอยู่อันดับที่ 3 ส่วนทีมไทยอีกทีมครับ w a l d a The Murder ครับอยู่อันดับที่ 9 ครับ แล้วเหลือเพียงอีก 11 แมตช์นะครับ ถ้าครบ 45 เกมนะครับ จะตัดสินว่าใครจะเป็น 16 ทีมสุดท้ายที่ได้เข้าสู่รอบชิงแชมป์โลกนะครับ โอเคครับ ไปชมเกมที่ 35 ได้เลยครับ
อ้าวแล้วอาร์มโจนได้แต้มไปแล้วครับจากสมูกี้ครับแล้วอาร์มโจนระเบิดน็อกแฮสตาไปวอลดัตนะบอกแล้วแหม
อ้าว ครับ เอา
ตรงนี้ที่ของผมเหมือนกันฮะอยากเข้ามาแล้วมาตินจังหวะนี้ไปเก็บแฮสตาจากเกมไปครับวอลดัตเดอะเมอร์เดอร์มาแล้วเหมือนกัน
โอ้จังหวะที่โนวากอนไลแกเคลื่อนตัวผ่านลอชฮอกนะเมื่อกี้
ใช่ครับ
แล้ว RQ ไปไหนแล้วฮะขึ้นออกไปจากโพจิงกิ มาจุดตรงนี้เลยครับ
โอ้มาอ๋อมาอยู่ด้านหน้าครับลามโจรจังหวะนี้ไปน็อกแวมได้ครับสวยงามเหมือนกันครับลามโจรครับมาแล้วเออร์นี่ครับไป
ครับ อ้าว
steal kill มาฮะ
มาแสบจริงๆฮะเออร์เน่
นี่แหละครับในตำแหน่งที่เมื่อกี้เราทักไว้บ้านตรงนี้ RQ ครับมาดักไว้
ครับวงเด้งขึ้นซ้ายบนครับพี่อูครับ โอ้โห
เด้งขึ้นซ้ายบนเหรอ
กลางวงไอเมืองน้ำคือกลางวงครับเมื่อกี้
โอ้โหแล้วมิสไซล์จังหวะนี้ครับไปน็อกมาตินได้ครับมาตินโดนเก็บจากเกมจาก
โอ้
CCP มา steal kill ของทีวันแล้ว JCZ ขับโมไซค์มาโดนยิงมาโดนกดมาเรียบร้อยแอนโต้ไปน็อก
เรียบ
JCZ วอลดัตมีปัญหาแล้วครับ
โอ้ฝืนไปนิดนึงเมื่อกี้ครับเรียบร้อยครับสเกลเก็บเจสซี่ออกจากเกมไปครับ
ขับมอเตอร์ไซค์ไปคนเดียวเลยครับแล้วคราวนี้เดี๋ยวดูครับวอร์ดัตเดอะเมอร์เดอร์ครับเหลืออาร์มโจนขึ้นรถไหมฮะขึ้นแล้วฮะตรงนี้เหลือกันแค่2คนไปไหนกันต่อล่ะ
โอ้ ทีวันมาพอดีครับ missile ขึ้นมาสเปรย์ red dot ใส่ เกือบเหมือนกัน แล้วยังขอต่อเนื่องไปครับเรียบร้อยครับรอดมาได้ฮะอาร์มโจนกับก็อดดาได้ปั๊มยาไม่พักเหมือนกันแล้วกลับมาบ้านเกิดก่อน
ครับ
พักกันก่อนฮะ แล้วปาระเบิดน็อกไปอีกโอ้โห
เอ้า
missile เรียบร้อยเก็บก็อดดาวเกมวอร์ดัสเดอะเบอร์เดอร์จบไปแล้วฮะยาจุนเก็บอาร์มโจนไปครับ
จบอันดับ 16 เลยครับวอร์ดัตเดอะเมอร์เดอร์ฮะท่านผู้ชม
โอ้โหวอร์ดัสวันนี้เสียทรงเหมือนกันนะ
วันนี้ถือว่าหลุดนะสำหรับวอร์ดัตเดอะเมอร์เดอร์ฮะท่านผู้ชม
ใช่ฮะ
แล้วนี่ครับวงกำลังจะอัปเดตแล้ววงเด้งซ้ายไปครับ
นี่ไง โอ้โหท่านผู้ชมครับ
หลอกล่อได้ไหมฮะ
ใช่ฮะ
ล่อลวงดูอันตรายนิดนึง
หลักล่อและคาชกอสครับไป headshot ใส่บาก้าแล้วคอนเซปไปส่วนคืนน็อกคาชกอสคืนมาเหมือนกันได้กิลครับไป headshot น็อกคอนเซปมาแล้วบอซ่าโดนยิงรถเบิดจากมาวี่และคาชกอสไปยิงบาก้าครับ
เฮ้ย เรียบร้อยครับ
โอ้
King of Gamer Cup 15 ครับ
โห
แล้วพี่เมย์กดมาพี่เมย์กดใส่ลายเส้นพี่เมย์นอนเนียนอยู่ครับจังหวะนี้แล้วดูเออร์นี่โดนน็อกไปจากเทรนส์ครับ
โอ้ยโอ้ย D2E ส่วนน็อกคอนเทสคืนไปเหมือนกัน D2E ไม่ขับรถชนเครโทสไปแล้วสแน็คเอาแล้ว
เฮ้ย
RQ
เรียบร้อยเบส11โดนน็อก G9 ก็โดนไปติดๆอาร์คิวเทน่าจบ12ครับท่านผู้ชม
เป็น TSM Entity นะฮะเหมือนแกไปแบบยิงรถระเบิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
ถูกต้องฮะ คือผมว่าน่าจะโดนอย่างที่ผมบอกครับบ้านหลังนั้นมันออกยากครับท่านมีคนไฮกราวแล้วดูโลกิมาจังหวะนี้ครับไปเก็บทางเอ็นคอร์ครับ
นะครับ
แล้วพี่เมย์บอกถึงเวลาของผมแล้วที่จะจบที่2
<laughs>
เพราะว่าเจ๊อาเซลเหลือเยอะเหลือเกินครับ
ใช่ครับ
แล้วพอหลังจากทีมไทยตายหมดครับก็ไม่มีอะไรน่าหวือหวาหรือน่าตื่นเต้นนะมันก็ไม่สนุกแล้วนะครับก็ตัดจบมาที่ตรงนี้เลยนะครับ RRQ ครับก็ได้ไป4คะแนน w a l d a r ได้ไป3ส่วน King of Gamer ครับก็ได้ไป1คะแนนครับอ่ะไปดูคะแนนรวมกันหน่อยเลยนะครับ รวม35เกมนะครับ RRQ Athena ครับตอนนี้ก็ยังครองอันดับที่1อยู่นะครับ Bigetron อินโดนีเซียครับก็อยู่อันดับที่2นะครับ King of Gamer ครับก็หล่นมานะครับเมื่อกี้ตายเร็วไปหน่อยครับก็อยู่อันดับที่4นะครับแล้วส่วน w a l d a r Thailand อีกทีมนะครับก็ยังอยู่อันดับที่10ครับแล้วนี่ก็คือเกมที่36ไปชมกันเลยครับ ผมขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับทีมที่ลงมาหม่ง RRQ นะครับ Nova Godlike นะครับอินเดียนะครับคือเขาอยู่อันดับที่20อยู่อันดับโลครับคือไม่มีอะไรจะเสียแล้วยังไงก็ต้องตกรอบแน่นอน 100% นะครับ ก็คือเขาก็ลงมาวัดเลยนะครับเขาอาจจะเอาสะใจหรืออยากจะลองมวยนะครับเดี๋ยวเราก็ติดตามมาดูครับว่ามันจะจบอย่างไรนะครับว่า RRQ จะแตกหรือว่า Nova Godlike จากอินเดียจะแตก
โอ้โหแล้ว G9 ครับ G9 ก็มีรถแล้วนะฮะตอนนี้ครับ
แต่ยังไม่ไปนะ
แล้วเบียร์11ฮะเบียร์11ครับฟาร์มเพลิน
แม่ที่เลือดนี่ไม่ใช่ว่าเลือดหลอดไม่ใช่ว่าหลอดเลือดไม่ขึ้นนะฮะ
วิ่งฮะโอ้โหแล้วยังจะเก็บหมวกอีกเรียบร้อยครับเบียร์11โดนน็อกฮะ
เลือด หวังว่าหมวกใบนี้มันจะกัน headshot ได้
ครับผม
แต่ตัวเนี่ยแตกหมดแล้วฮะท่านผู้ชมครับเรียบร้อยครับ B11 ครับเป็น kill แรกครับของทางด้านแฮสเตอร์แล้วเขาเดิน aggressive มา G9 ดันชะงักไปช็อตหนึ่งด้วยแล้วอย่างนี้เหลืออะไรล่ะฮะ
เรียบร้อยแล้วครับลูดน็อกไปอีกหนึ่งฮะ G9
e-sport เท่านี้
เท่าที่รู้นะผมว่า G9 รอเบียร์11ฮะ
จังหวะรอกันนะ
ใช่ครับจังหวะรอที่เบียร์11จะออกมาครับแล้วเมื่อกี้ โอ้โห แล้วเออร์นี่กับ D2E เนี่ยเขาไปแล้วนะ
ไปแล้วแล้วไปโดน
เขาแทบจะไม่ยุ่งเลย
เอ้าแล้วทำไมทีมซิลเคมาดักอย่างนั้นแล้ว G9 โดนชก
เพราะมันเกิดเรื่องไงฮะพี่อาร์ตฮะ
โอ้โห
พอเขาลงที่กาสกาแล้วพอเกิดเรื่องแล้วยูไฮไปน้อง
นี่ไง
D2E headshot เหมือนโดนลุมฮะ
อารมณ์แบบอ้าว RRQ เพื่อน
เอ้ยที่หนึ่งตารางนี่มีน็อก2ตาย2อ่ะแจมฮะ
ก็เลยมาจอดรอซะ
นี่ครับท่านผู้ชมนี่แหละคือระดับโลกเว้ย
ทีม Secret นะ
คือแบบวิธีการเล่นอ่ะมันคือการฉลาดแกมโกงมันลักไก่ตลอดเวลาถ้าทำได้มันต้องทำเพราะนี่คือที่หนึ่งตารางไง เสียไป2เห็นปุ๊บชาร์จเลยไหมฮะเห็นไหมฮะพี่อาร์ตจบตรงนี้เลยครับเรียบร้อย
RRQ Athena ครับ
จบ 16นะท่านผู้ชมครับ โอ้โหโนวากอตไลท์ครับจากจอร์จโพบนมาลงที่โพชิงกิ แล้ว RQ พลาดครับเบียร์11ออกมาช้าไปแล้ว G9 เนี่ยช่วงที่รอ ก็โดนไปด้วย
โอ้
แล้วจริงๆเออร์นี่กับ D2E เนี่ยเหมือนไปเอารถขอบนอกมาฟาร์มบ้านหลังนี้แต่มันไปเกิดน็อกข้างในเมือง2คนทีมซีเคทที่ลงกาสก้าเลยบีบระยะเข้ามาปิดอันดับ1ตารางเลยฮะ
ครับ ครับ โอ้โหแม่แต่ตำแหน่งของพิกตอนแกถอยคือไม่ใช่ว่าแกถอยเพราะแบบ หนีเพราะจะแพ้แล้วดูโอ้โหวงเด้งเข้าขวาโพชินกิ
โอ้โห11ครับวอร์ดัตเดอะเมอร์เดอร์กลางวงท่านผู้ชมและ24 King of Gamer Club มีบ้านเล่นแล้วครับแล้วสเลเยอร์เจ้านี้ headshot ซุป7-7
งามซ้ายแล้วยังไม่เลิกลาวีไมโครบอยอยู่บ้านซ้ายครับนีโยชิดเข้ามา
เฮ้ย แล้วเนโยไมโครบอยนี่ไม่มีตัวช่วยนะครับผมบอกเลยเดี๋ยวดูความนิ่งของไมโครบอยกัน แล้วไมโครบอยบอกเฮ้ยโอ้โหพี่แล้วเขารู้ครับเอาอย่างนี้ไม่ได้แล้วครับอย่างนี้ไมโครบอ้ยลำบากแล้วครับ
โอ เอาละครับไมโครบอยครับเอาตัวรอดยังไงล่ะครับแบบนี้เพื่อนออกไป3คนแล้วเหมือนจะขึ้นรถแล้วด้วย
แล้วดูเนโยครับแกจะกล้าเล่นไหมไมโครบอย smoke ครับนี่ครับเอาตัวรอดครับพี่อาร์ต
โอ้โหเป็นไงฮะ
smoke แล้วหนีออกไปอีกบ้านหนึ่งครับส่วนซีกอสก็ดึงจังหวะไว้ไม่กล้าจะผีผาม
คือบิกเกตรอนเองอะไม่อยาก fight แบบรวดเร็วขนาดนี้นะเพราะมีสิทธิ์ที่จะเสียตำแหน่งเหมือนกันแล้วเขาเนี่ยอาจจะจบ15ได้เลยครับแล้วดูฮะซุป7เป็นคิวของสเตรเยอร์ไปแล้วครับ
ครับผม
IND
โอ้โหจังหวะเมื่อกี้ผมเพิ่งเห็นเขาเคลื่อนตัวเข้าบ้านเองครับไปโดนดักเก็บซะอย่างนั้น สลัก King of Gamer Club ครับ MJ ออกมาค้ำมิกตอนเลเลียนฮะ
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขยับตามเข้าวงฟ้ามาด้านหน้ามีทีม IND วงกำลังจะอัปเดต
โอ้แล้ววงเด้งออกซ้ายไปท่านผู้ชมกันตรงนี้ซีกอยเข้าไป headshot ใส่ซักซี่แล้วแม่คอนเซปต์ไปโดนน็อกจากอัลตรอนมาตรงนี้แล้วดูฮะซาโบลไปโดน headshot จากไอช็อตเหมือนกันของทีมซีเครต
แล้วทีม IND ครับเข้ามาบ้านตรงนี้บิกตอนเลเดเลียนเนี่ยจะย้อนรอยและ King of Gamer ครับจะโดนชาร์จครับโอบอซ่ากระโดดเข้ามาหลบก่อนแล้วบอซ่าจะเข้าไปได้เหมือนกันแล้วเขาชุบอยู่หลังบักกี้แล้วเขาชุบเขา
นี่ไง
cancel ชุบก่อนครับแม่ต้องหนีออกมาก่อนครับล็อกซ้ายแล้วจังหวะนี้ครับแม่ IND 42 420ครับ OP ไปน็อกได้ครับเมื่อกี้
420 ฮะ ใช่ครับ เอาละครับแบบนี้ เอาแล้วลักซี่โลนเก็บจากเกมไปเลยฮะจิ420แล้วดูแจ็คซี่ไปน็อกใส่เร็กซ์เหมือนกัน
และเจ็กซี่มาจังหวะนี้เก็บยูไฮเป็น double knock ครับของเจ็กซี่ครับของมอฟทีมบอดระเบิดพลังวันนี้ต้องเอาทั้งสักหน่อยฮะ
ถูกต้องฮะ
แล้วเล็กครับโดนซับจากเกมไปครับแจนเอ้าโดน steal kill ฮะเอาแล้วซักซี่ตายไปแล้วครับตายวงไปครับเอ็มเจระเบิดน็อกล็อกฮะเพื่อนกันนี่แหละฮะ
เอา ท่านผู้ชมครับเจสอาร์เซลยังไม่จบไปง่ายตอนนี้แอทันกิวิ่งปาดออกมาแล้วบราก้าในวิวดูอยู่
แล้วดูอาร์เทนกี้เข้ามาใกล้ๆบอสซ่าน็อกอยู่นะครับแล้วบาก้าเนี่ยยังไงดีครับต้องเอาตัวรอดแล้วเจ็กซี่จากที่เก็บยูไฮจะเกมไปแล้วเขาได้ให้มันจบไฟนี้เลยแล้วบาก้าวิวดูอยู่พีออกมาเรียบร้อยชุดเดียวหงายหลัง
เฮ้ย โอ้ โห KOG จบ15ครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โหตามมาคิวไปติดๆเลยครับโจมาสกูได้1น็อกนะครับแล้วบ็อกซ์เกมมิ่งมาแล้วอาร์มโจไปเก็บเอ็กซิสออกจากเกม้ไปบิกตอนเลเลียนยังเหลือ2คนนะครับแล้วคาสกอตเดินมาโล่งๆคาสกอตเดินมาโล่งๆครับจังหวะนี้โดนกดมาหรือเปล่าแล้วคิวเหวไปน็อกแมททอยได้แล้วเนโยโจนี้ซัดกลับไปอาร์มโจน็อกไป
โอ ย แหมขวามือมีทีม status ให้ดูนะครับว่าใครเหลือกี่ตัวแล้วตรงนี้ครับแล้วดูวอร์ดัตยิงสวนมันน็อกแม่เป็นเนโยครับแม่ยิงน็อกไปแล้วเวลมอสไปน็อกใส่เนโยคืนมาเหมือนกัน
เอาแล้วสำคัญครับวอร์ดัตเดอะเมอร์เดอร์ครับโดนลุมยิงมาเหมือนกันครับรายเยจังหวะนี้ไปเก็บอาร์มโจจากเกมไปแล้วมาตินจังหวะนี้ไปน็อกคลัสกอตได้เหมือนกันครับแล้วดูมาตินจังหวะนี้เก็บคลัสกอตออกจากเกมไป
โอ้โหดูแล้วคิวฟีดไปโจนาธานครับไปน็อกใส่สแน็คได้แล้วเวลมอสจะแม่ไปเก็บคิวจีนิโยมาได้ครับตรงนี้แล้วโจนาธานสเปรย์คูณ3เรียบร้อยฮะเครโทสครับของ
และโอ้ โห
IND จบ
โจนาธาน
13ไปเหมือนกัน
ใช่ครับโจนาธานเฉียบๆเหมือนกันครับแล้วมาแวะตรง airdrop นิดหนึ่งนะครับแล้วด้านหน้าครับมีวอลดัตเดอะเมอร์เดอร์โจนาธานเดินต่อ
โอ้
โจนาธานนี่แกแบบผิวนะ
ใช่ครับ
ผิวจน first aid ไม่เหลือแล้วอะ
ถูกต้องสเกลครับปาระเบิดเก็บคิวโลกิไปได้แล้วโจนาธานไปน็อกมาตินได้เหมือนกัน
ท่านผู้ชมแล้วคุณดูฮะเขาไม่ได้วิ่งมั่วซั่วนะเขายังปาระเบิดต่อด้วยนะ
นี่ฮะ
ขนาดน็อกไป3แล้วไลเซนจังหวะนี้ไปเก็บล็อกออกจากเกมได้แล้วเวลมอสจังหวะนี้สเปรย์ไปโจนาธานโดนตัดจากเกมไปแล้วครับ
ใช่ครับ
TSM Entity
โอ้ยลายเซ็นยังอยู่นะครับแล้ว
แล้วไมโครบอยมาสักครู่ได้ด้วยครับแล้วดูฮะไมโครบอยไปเก็บ MJ ได้แต้มไปอีกครับเหลือ2คนแต่ตอนนี้10ทีมกับ25ชีวิต
โอ้ไมโครบอยได้คิวอีก ไปกันตอนครับเหลือ2คนตอนนี้อยู่ท็อป10นะ
ใช่ครับแล้วดูพี่เมย์จะเคลื่อนตัวแล้วไลเซนล่ะฮะจังหวะนี้ไปน็อกก็อดดาร์ดครับแล้วไลเซนเก็บก็อดดาร์ดออกจากเกมอะไรวะน่า
เข้ามาแล้วหัวส่วนครับไปน็อกใส่จัมเปอร์แล้วลายเซ็นไปน็อกวงเรียบร้อยครับพี่แกตอนครับ
รู้สึกจะจบอันดับ9ไปนะครับแล้วตรงนี้ครับค่อนข้างวุ่นวายครับอยู่ดูแก๊งครับ
ใช่ครับ เปอร์
อุ้ยแล้วจะปาระเบิดต่อแล้วเวลมอสตายไปแล้วครับโดนวงกินไปวาดัตเดอร์เมอร์เดอร์จบอันดับ6 มอฟฟีดแม่น่ไหมอะมอฟฟีดแม่นไหมอะ
ครับ ใช เหลือคนเดียวนะเพื่อน
เอ้ย
เอ้าระเบิดออกขวาไป แล้วไปเปิดจุดแบบนี้ครับ
มีอีกลูกฮะ
ฟรีโด ขึ้นมาเลยครับแม่พลังบอกไม่ปั๊มแม่งระยะตรงนี้ขึ้นมาเอ้า
ปาไม่ทันนะพี่อาร์ตเลยต้องอ้าวเฮ้ย ระเบิดโดนตรงกลางครับ
อย่าบอกนะ
ผมว่าใช่ครับ
มอบท
มอฟทีมครับ
ี ม
chicken dinner ระเบิดฮะนะครับเอาละครับอันดับ1มอฟทีมครับ24แต้มอันดับ2ยูดูแก๊ง22แต้มอันดับ3เลนล็อกครับ20แต้มอันดับ4โนวากอไลท์15แต้มอันดับ5ยูเลเวลอัพอีสปอร์ต11แต้มอันดับ6วอลดัตเดอะเมอร์เดอร์10แต้มอันดับ7ครับบิกเกตอนและเอเลียน7แต้ม
นะครับ ทีม Secret ครับมี3แต้มครับ KOG มี2แต้มและ RRQ Athena มี1แต้มเท่านั้นครับ
ถูกต้องครับ
แล้วคะแนนครับบิเกตอนครับก็ห่างกับ RRQ เพียง 3 แต้มเท่านั้นนะครับ ใกล้จะโดนแซงแล้วนะครับ King of Gamer ครับก็อยู่อันดับที่ 4 ส่วน w a l d u t ก็ยังอยู่อันดับที่ 10 นะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ